ทุกคนต่างมีเส้นแบ่งเขตส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร่างกาย ความคิด ความรู้สึก หรือเรื่องส่วนตัว เส้นแบ่งเหล่านี้เรียกว่า ขอบเขตทางจิตวิทยา หากใครก้าวล้ำเข้าไปโดยไม่รับอนุญาต ย่อมทำให้เกิดความไม่สบายใจ และความไม่พอใจ หลายครั้งที่คนรอดตัวไม่ได้ตั้งใจ แต่พฤติกรรมเล็กน้อยที่ดูเหมือนไม่มีอะไร กลับทำให้เราเสียความรู้สึกได้ ขณะเดียวกัน หากเราไม่กำหนดขอบเขตชีวิตตัวเองให้ชัดเจน ก็จะทำให้ผู้อื่นไม่เกรงใจ และอาจทำให้เราเสียทั้งเวลา พลังงาน และโอกาสในชีวิต จิตวิทยาของการทำให้คนเกรงใจ คือการรู้จักวางขอบเขตอย่างชัดเจน สื่อสารให้เข้าใจ และรักษาความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ เมื่อเรารู้จักตั้งขอบเขตอย่างเหมาะสม เราจะได้รับการเคารพจากคนรอบข้าง โดยไม่ต้องร้องขอ การทำให้คนเกรงใจ เริ่มต้นจากการรู้จักเคารพตัวเองก่อน หากเราไม่เคยให้ความสำคัญกับความรู้สึกและเวลา เราจะส่งสัญญาณให้คนอื่นคิดว่าเรายอมได้เสมอ การสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคงและหนักแน่น จึงเป็นพื้นฐานของการทำให้ผู้อื่นเกรงใจ หัวใจสำคัญมี 3 ประการ 1. การรู้จักสิทธิของตัวเอง เรามีสิทธิที่จะปฏิเสธ เรามีสิทธิที่บอกว่าไม่สะดวก และเรามีสิทธิที่จะเลือกทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง 2. การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา การพูดด้วยความสุภาพ แต่หนักแน่น คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นรับรู้ว่าเราจริงจัง ไม่ใช่การประชดหรือหลีกเลี่ยง 3. การแสดงออกด้วยการกระทำ ไม่เพียงแค่บอก แต่ต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เช่น หากเราบอกว่าไม่สะดวก แต่สุดท้ายก็ยอมตลอด คำพูดจะหมดความหมาย และคนรอบตัวจะไม่เกรงใจ ตัวอย่างในชีวิตจริง เช่น การถูกขอให้ช่วยงานเกินหน้าที่ หากเราตอบตกลงทุกครั้ง แม้จะเหนื่อยหรือเสียเวลา คนอื่นก็จะมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่หากเราบอกชัดเจนว่าช่วยได้เฉพาะบางกรณี และยืนหยัดตามนั้น คนอื่นจะเริ่มรู้ว่ามีขอบเขตที่ไม่ควรล้ำ การทำให้คนเกรงใจเป็นการกำหนดเส้นที่ชัดเจน ระหว่างความสัมพันธ์ที่ดี และการเคารพซึ่งกันและกัน การสร้างขอบเขตให้คนเกรงใจ ต้องอาศัยการสื่อสารที่ชัดเจนและมีเทคนิค การพูดตรงๆเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ หากไม่รู้วิธีใช้น้ำเสียง ท่าที และการพูด 1. ใช้ถ้อยคำสั้นๆ กระชับ ยิ่งอธิบายยืดยาว ยิ่งเปิดช่องให้ถูกคะยั้นคะยอ การปฏิเสธที่หนักแน่นควรชัดเจน เช่น วันนี้ไม่สะดวก หรือขอบคุณที่ชวน แต่ขอปฏิเสธ 2. ใช้น้ำเสียงมั่นคง ไม่สูงหรือต่ำจนเกินไป น้ำเสียงเป็นตัวบอกความหนักแน่น หากคำพูดสุภาพ แต่เสียงสั่นหรืออ้อมแอม คนฟังจะไม่รู้สึกถึงความจริงจัง 3. ใช้ท่าทีทางกายช่วยเสริม การสบตา สีหน้าเรียบเฉย และท่าทางที่มั่นคง สื่อให้เห็นว่าตัดสินใจแล้ว การแสดงออกที่ไม่มั่นคง จะทำให้ผู้อื่นพยายามกดดันต่อ 4. รักษาความสม่ำเสมอ ถ้าวันนี้ปฏิเสธ แต่วันถัดไปยอมเพราะเกรงใจ เส้นที่ขีดไว้จะหายไปทันที ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ทำให้คนรอบตัวเรียนรู้ว่าเราจริงจัง 5. ใช้การให้เหตุผลอย่างสั้นๆ และเหมาะสม บางสถานการณ์อาจจำเป็นต้องอธิบาย แต่ไม่ควรยืดยาวเกินไป เหตุผลสั้นๆ จะชัดเจนทำให้คนฟังเข้าใจและยอมรับง่ายกว่า ทั้งหมดนี้คือเทคนิคเชิงจิตวิทยาในการสื่อสารเพื่อให้คนรับรู้ขอบเขตของเรา โดยไม่ทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย การตั้งขอบเขตต้องนำไปใช้ในชีวิตจริง หากไม่รู้จักประยุกต์ คนรอบข้างจะยังคงล้ำเส้นและไม่ให้เกียรติ เราจะแบ่งเป็น 3 บริบทหลัก คือ ครอบครัว ที่ทำงาน และความสัมพันธ์ส่วนตัว 1. ขอบเขตในครอบครัว ครอบครัวคือพื้นที่ที่คนมักล้ำเส้นมากที่สุด เพราะมองว่าเป็นเรื่องใกล้ชิด แต่การใกล้ชิดไม่ใช่ข้ออ้างที่จะละเมิดสิทธิส่วนตัว เช่น การถูกถามเรื่องเงิน เรื่องงาน หรือการตัดสินใจส่วนตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง วิธีรับมือคือการกำหนดสิ่งที่เปิดเผยได้ และสิ่งที่เป็นเรื่องส่วนตัว การบอกปัดด้วยถ้อยคำสุภาพตรงๆ เช่น เรื่องนี้ยังไม่สะดวกเล่า หรือขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ขอจัดการเองก่อน การยืนยันซ้ำอย่างต่อเนื่อง จะทำให้ครอบครัวเข้าใจว่ามีเส้นแบ่งที่ควรเคารพ 2. ขอบเขตในที่ทำงาน ในที่ทำงาน เส้นแบ่งเกี่ยวข้องกับหน้าที่ ความรับผิดชอบและเวลา หลายครั้งคนถูกขอให้ช่วยงานเกินขอบเขตจนกลายเป็นภาระ การวางขอบเขตที่ดีคือการระบุหน้าที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น และเมื่อมีงานที่ไม่เกี่ยวข้อง ควรตอบกลับด้วยท่าทีที่สุภาพแต่หนักแน่น เช่น งานนี้อยู่นอกหน้าที่ หากมีเวลาจะช่วยได้ แต่ตอนนี้ต้องทำงานที่รับผิดชอบอยู่ก่อน นอกจากนี้ยังรวมถึงเวลาส่วนตัว หากหมดเวลางานแล้ว การไม่ตอบข้อความงานทันที คือการส่งสัญญาณว่าขอบเขตเวลาต้องได้รับการเคารพ 3. ขอบเขตในความสัมพันธ์ส่วนตัว ในมิตรภาพหรือความรัก การไม่กำหนดขอบเขตอาจทำให้ถูกควบคุม หรือถูกเอาเปรียบ เช่น การถูกคาดหวังให้ตอบทุกข้อความทันที การถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ หรือการยอมเพราะกลัวอีกฝ่ายไม่พอใจ วิธีแก้คือการสื่อสารอย่างตรงๆ ในช่วงต้นของความสัมพันธ์ อธิบายให้เข้าใจว่าเราให้คุณค่าในความสัมพันธ์ แต่ก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เช่น การขอเวลาอยู่กับตัวเอง หรือการไม่พร้อมที่จะทำตามทุกคำขอ การอธิบายชัดเจนตั้งแต่ต้นจะช่วยป้องกันปัญหาในระยะยาว การตั้งขอบเขตเป็นการสร้างความชัดเจนในความสัมพันธ์ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้โดยไม่กดดันหรือเบียดเบียน เมื่อขอบเขตถูกสื่อสารอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ คนรอบข้างจะเรียนรู้ที่เกรงใจ และในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ก็จะยืนยาวอย่างมีคุณภาพ การทำให้คนเกรงใจไม่ได้แค่คำพูดเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพและภาษากายที่เราสื่อออกไป เพราะคนรอบข้างไม่ได้ฟังแค่สิ่งที่เราพูด แต่ยังอ่านท่าที น้ำเสียง สีหน้า และการวางตัว หากบุคลิกไม่สอดคล้องกับคำพูด ขอบเขตที่พยายามวางไว้ก็จะไม่แข็งแรง 1. บุคลิกภาพที่มั่นคง บุคลิกที่ทำให้คนเกรงใจ ต้องมีความมั่นคงและชัดเจน การแต่งกายที่สุภาพ เรียบร้อย ท่าทางการนั่ง การยืน และการเคลื่อนไหวที่ไม่ลังเล จะช่วยเสริมพลังให้คำพูดมีน้ำหนัก การพูดอย่างหนักแน่น แต่บุคลิกก้มหน้า ไม่สบตา หรือแสดงความลังเล จะทำให้คนฟังไม่เชื่อถือ 2. ภาษากายที่ส่งสัญญาณชัดเจน ภาษากายที่ควรใช้ เช่น การสบตาอย่างพอดี แสดงถึงความจริงใจและความมั่นใจ สีหน้าเรียบเฉย สุภาพ ไม่ประชด หรือแสดงอารมณ์เกินจำเป็น การยืนหรือนั่งตรง ไม่ก่ออก ไม่ห่อไหล่ เพราะจะถูกมองว่าไม่มั่นใจ การใช้มือประกอบการพูดเล็กน้อย เพื่อเสริมความชัดเจน แต่ไม่โอเวอร์จนเกินไป 3. น้ำเสียงที่ควบคุมได้ น้ำเสียงคือกุญแจสำคัญ คนมักไม่เกรงใจคนที่น้ำเสียงสั่นหรืออ้อมแอม น้ำเสียงที่ชัดเจน มั่นคง ไม่สูงหรือต่ำเกินไป จะทำให้คำพูดมีพลังมากขึ้น การพูดด้วยโทนสุภาพแต่หนักแน่นทำให้คนฟังเข้าใจว่าคำพูดนั้นจริงจัง และควรเคารพ 4. ความสอดคล้องของคำพูดและการกระทำ หากเราบอกว่ามีขอบเขต แต่ภาษากายแสดงความเกรงใจหรือยอมตลอด ขอบเขตก็จะถูกละเมิดซ้ำๆ การสื่อสารที่ดีคือการทำให้ทุกอย่างสอดคล้องกัน คำพูด บุคลิกภาพ และการกระทำต้องส่งสารเดียวกัน 5. การฝึกฝนและความสม่ำเสมอ การสร้างบุคลิกและภาษากายที่มั่นคง ต้องอาศัยการฝึกฝน อาจเริ่มจากการฝึกพูดหน้ากระจก สังเกตท่าทางของตนเอง หรืออัดเสียงอัดวิดีโอ เพื่อฟังและปรับปรุง ความสม่ำเสมอจะทำให้บุคลิกภาพใหม่กลายเป็นธรรมชาติ และเป็นกรอบป้องกันไม่ให้ใครล้ำเส้นง่าย ๆ บุคลิกภาพและภาษากายเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงความมั่นคงในตัวเรา เมื่อบุคลิกน้ำเสียง และท่าทีสอดคล้องกับคำพูด การวางขอบเขตจะมีพลัง และทำให้คนเกรงใจโดยไม่ต้องบังคับ หลายคนกังวลว่า การตั้งขอบเขตจะทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหิน หรือดูเป็นคนใจแข็ง ความจริงแล้ว ขอบเขตที่ชัดเจนไม่ทำลายความสัมพันธ์ แต่กลับทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงและยั่งยืนมากขึ้น เพราะทุกฝ่ายรู้ว่าต้องปฏิบัติต่อกันอย่างไร โดยไม่ก้าวล้ำ 1. แยกแยะระหว่างความเกรงใจกับความห่างเหิน คนที่ไม่กล้าตั้งขอบเขต มักกลัวว่าจะถูกมองว่าเย็นชา แต่การมีขอบเขตที่เหมาะสม กลับทำให้คนอื่นเคารพและรู้สึกปลอดภัย ความเกรงใจที่แท้จริง คือการรู้ว่าควรหยุดตรงไหน ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงหรือปิดกั้น หากเราสื่อสารอย่างสุภาพและหนักแน่น ความสัมพันธ์จะไม่เสียหาย ตรงกันข้ามจะได้รับความเคารพเพิ่มขึ้น 2. ใช้ความเข้าใจแทนการใช้อำนาจ ขอบเขตที่ทำให้คนยอมรับได้ ต้องมาจากการสื่อสารด้วยเหตุผลและความเข้าใจ ไม่ใช่การออกคำสั่ง เช่น แทนที่จะบอกว่า ห้ามถามเรื่องนี้ อาจใช้ว่า เรื่องนี้ยังไม่สะดวกเล่า ขอเวลาจัดการก่อน น้ำเสียงและถ้อยคำที่อธิบายด้วยเหตุผล ช่วยให้คนเข้าใจ โดยไม่รู้สึกถูกปิดกั้น 3. เปิดพื้นที่ที่ยืดหยุ่นได้ การมีขอบเขตไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธทุกอย่างอย่างแข็งทื่อ ต้องมีความยืดหยุ่นในบางกรณี เพื่อให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างราบรื่น เช่น ช่วยเหลือได้ในเวลาที่ไม่กระทบงานหลัก หรือแบ่งปันเรื่องส่วนตัวบางส่วนเพื่อสร้างความใกล้ชิด แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่ควบคุมได้ 4. ใช้ความต่อเนื่องในการสื่อสาร การรักษาความสัมพันธ์และขอบเขตไปพร้อมกัน ต้องอาศัยการสื่อสารซ้ำอย่างสม่ำเสมอ เช่น ย้ำให้เห็นว่าเรายังให้คุณค่าในความสัมพันธ์ แต่ก็ยังคงยึดมั่นในขอบเขตของตัวเอง เมื่อทำอย่างต่อเนื่อง คนรอบข้างจะปรับตัวได้เอง 5. รักษาน้ำใจควบคู่กับรักษาขอบเขต ไม่ว่าจะในครอบครัว เพื่อนหรือคนรัก การแสดงออกเล็กน้อยเพื่อรักษาน้ำใจ เช่น การขอบคุณ การอธิบายสั้นๆ หรือการแสดงให้เห็นว่ายังใส่ใจ จะช่วยทำให้การตั้งขอบเขตไม่กลายเป็นกำแพงเย็นชา แต่เป็นเพียงเส้นแบ่งที่ทำให้ทุกฝ่ายสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ดีวัดจากความเคารพและความเข้าใจซึ่งกันและกัน การตั้งขอบเขตอย่างมั่นคง และการรักษาน้ำใจไปพร้อมกัน คือจิตวิทยาที่ทำให้เราได้รับความเกรงใจ โดยไม่สูญเสียความสัมพันธ์ ความประทับใจแรกคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดในการทำให้คนเกรงใจ ภายในไม่กี่นาทีแรกที่พบกัน คนรอบข้างจะตัดสินใจเบื้องต้นว่าเราคือคนที่ควรเคารพ หรือเป็นคนที่ถูกละเมิดขอบเขตได้ง่าย การสร้างภาพลักษณ์ที่มั่นคงจึงเป็นสิ่งจำเป็น 1. ภาพลักษณ์ภายใน ภาพลักษณ์ภายในคือทัศนคติและความเชื่อมั่นในตนเอง คนที่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองจะส่งสัญญาณออกมาโดยไม่ต้องพูด หากเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราจะส่งสารออกไปว่าพร้อมยอมและพร้อมถูกกดดัน การสร้างภาพลักษณ์ภายในเริ่มจาก การรู้จักคุณค่าและศักดิ์ศรีของตัวเอง การมีจุดยืนที่ชัดเจนว่ารับได้และรับไม่ได้กับอะไร การควบคุมอารมณ์ ไม่แสดงความหงุดหงิดหรือสับสนง่ายๆ 2. ภาพลักษณ์ภายนอก ภาพลักษณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่คนเห็นทันที เช่น การแต่งกาย กิริยา และบุคลิกท่าทาง สิ่งเหล่านี้สร้างผลต่อความรู้สึกของคนรอบข้างทันที การแต่งกายเรียบร้อย สะอาด และเหมาะสมกับกาลเทศะ สื่อว่าคุณให้เกียรติสถานการณ์ การนั่งและยืนตรง บ่งบอกถึงความมั่นใจและความหนักแน่น การเดินอย่างมั่นคง ไม่รีบร้อนหรืออ่อนไหวจนดูไม่มั่นใจ 3. การสื่อสารเบื้องต้น การพูดคำแรกที่ออกจากปากเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ หากน้ำเสียงชัดเจน สุภาพแต่มั่นคง จะทำให้คนรอบข้างรู้ทันทีว่าคุณเป็นคนที่ควรให้เกียรติ การแนะนำตัว การกล่าวทักทาย และการเปิดประเด็นอย่างชัดถ้อยชัดคำ คือการสร้างฐานความเคารพตั้งแต่ต้น 4. ความสม่ำเสมอ ความน่าเชื่อถือเกิดจากความสม่ำเสมอ หากวันหนึ่งคุณมั่นใจ แต่อีกวันอ่อนแอ ขอบเขตจะถูกสั่นคลอน ภาพลักษณ์ต้องคงที่ทั้งในที่สาธารณะและส่วนตัว เพื่อให้ทุกคนรับรู้ว่า เส้นแบ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงตามอารมณ์ การทำให้คนเกรงใจตั้งแต่แรกเจอ ไม่ได้มาจากการใช้คำพูดที่แข็งกร้าว แต่มาจากการผสมผสานระหว่างภาพลักษณ์ภายในที่มั่นคง กับภาพลักษณ์ภายนอกที่ชัดเจน เมื่อทั้งสองสิ่งสอดคล้องกัน คนรอบตัวจะเคารพโดยอัตโนมัติ ในการสื่อสารเพื่อทำให้คนอื่นยอมรับหรือเห็นด้วย คือการสร้างความเข้าใจร่วมกันอย่างมีศิลปะ และการทำให้เขาเปิดใจยอมรับในสิ่งที่คุณสื่อสาร จุดเริ่มต้นของการโน้มน้าว คือการเข้าใจความต้องการของผู้อื่น หากคุณไม่รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร กลัวอะไร หรือให้ความสำคัญกับสิ่งใด การพูดของคุณจะกลายเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงเป้า แต่ถ้าคุณฟังอย่างตั้งใจ ถามอย่างจริงใจ คุณจะได้ข้อมูลที่ใช้สร้างคำพูดที่เข้าถึงหัวใจของเขาได้ อีกหนึ่งหลักการสำคัญ คือการใช้เหตุผลและความรู้สึกควบคู่กัน คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตัดสินใจด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ความรู้สึกมาประกอบ เมื่อคุณมีข้อมูลที่ชัดเจน ถูกต้อง และเชื่อมโยงกับคุณค่าหรืออารมณ์ของอีกฝ่ายได้ คุณจะโน้มน้าวได้อย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่ไม่ควรลืมคือ ความน่าเชื่อถือของคุณเอง เพราะต่อให้คุณพูดได้ดีแค่ไหน แต่ถ้าคนไม่เชื่อถือ ไม่เชื่อว่าคุณจริงใจ หรือซื่อสัตย์คำพูดก็ไร้น้ำหนัก ดังนั้นการสร้างความไว้วางใจและภาพลักษณ์ที่มั่นคง เป็นพื้นฐานสำคัญก่อนการโน้มน้าวทุกครั้ง สุดท้าย การโน้มน้าวที่ทรงพลังที่สุด คือการทำให้เขารู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจของเขาเอง ไม่ใช่ถูกบังคับ หากคุณทำให้เขาเห็นประโยชน์ เชื่อมโยงกับเป้าหมายของเขา และให้เกียรติในมุมมองของเขา การตัดสินใจที่เกิดขึ้นจะยั่งยืนและไม่ถูกปฏิเสธในภายหลัง การโน้มน้าวใจคือการสร้างพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจและก้าวไปด้วยกัน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟังอย่างตั้งใจ ใช้เหตุผลผสมกับความรู้สึก และรักษาความจริงใจในทุกคำพูด คุณจะไม่เพียงแค่ทำให้คนเห็นด้วย แต่ยังสร้างสายสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน จำไว้ว่า พลังที่แท้จริงของการโน้มน้าว คือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาเลือกด้วยตัวเอง และเมื่อการตัดสินใจนั้นมาจากหัวใจ เขาจะเดินไปพร้อมคุณโดยไม่ลังเล ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปของเรา แล้วมาเรียนรู้การพัฒนาทัศนคติ วิธีคิด และสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป